ถ่ายนี่แหละนี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จี ชาแนล นะคะ วันนี้แม่จีจะพามา เที่ยว ห้วยโก๋นนะคะเนาะ ทางลาวนะคะ โอ้ยมาลำบากมากเลยฝนตกนะคะ อยู่ที่นี่เองนะคะ นี่แหละมาถึง แต่พูดถึงแล้วก็ มันก็ไกลอยู่นะ แต่ จากบ้านแม่จีมาก็ประมาณ70 โลเนาะ นี่แหละ ถนนหนทางที่วัดทันก็วัดทำมา ไปถึงสปปนะคะเนาะ แต่ว่าจะถึงเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย เพราะว่าตอนนี้นะ เราจะต้องไป อันนี้ก่อนนะคะเนาะ ไปดูของขายก่อน คนไหนทุกคนเหนือจะรู้จักนะคะมะแขวนนี้กินแล้ว อร่อยนะคะ ยิ่งมะแขวนดิบๆอย่างนี้นะโอ้ใส่ลาบมันเป็นตาแซ่บค่ะ อร่อยค่ะ นี่ แล้วอ่ะไม่ต้องอันนี้ก็ได้กินแกงผักกาดก็ได้นะคะแกงผักกาดก็ล้ำลำ จ้ะ
อัน แกนิดๆเอา ต้องเอาไปดองเอาเทียนเอาไปดองก่อน เมี่ยงไหนเมี่ยงไหน
เอาไปดองอันนี้ผลดองแล้วก็ว่าจะได้
ไม่ได้ดองไม่ได้ดองเสือ
ไปดองแหมรอบหนึ่งครับ
ใครรู้จักบ้างสวัสดีค่ะวันนี้จี ชาแนล นะคะใครรู้จักเมี่ยงบ้างคะ เมี่ยงดอยนะคะเมี่ยงดอย
แกนี่ถามมัน
นะคะ ใครรู้จักก็คงจะเปรี้ยวปากนะคะเนาะ <laughs> เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็ตลาดเนาะ มันก็จะเป็นตลาดแบบว่าก็เป็นส่วนมากก็จะเป็นคนไทยเรานี่แหละมาขายอ่ะคนซื้อคนมาซื้อก็คนจากคนสปปอะไรเงี้ย แล้วรู้ลักษณะแล้วก็เนี่ยของบ้านเราทั้งนั้นเลยเนี่ย ผลไม้รากไม้ก็โอเคก็ของบ้านเราหมดเลยเนี่ย เป็นแบบเนี้ยใครอยากได้กระบุงมั่ง <laughs> แม่จีจะพาซื้อกระบุงใครอยากได้กระบุงบ้าง นี่แหละตลาดที่เขาบอกตลาดไทยลาวไทยลาวน่ะ มันก็ เป็นของคนไทยทั้งนั้นแหละเนาะ ส่วนมากแต่คนสปป.เพื่อนจะมาซื้อเนาะ เนี่ย ก็ของเหมือนของบ้านเราทั้งนั้นเลย เนี่ย กระติบข้าวเป็นอะไรอย่างนั้นประมาณนี้เนาะ เนี่ย นี่ออกไปฝั่งนู้นเนี่ยอีกไม่นานหรอกอีกเดินไป 2-3 ก้าวแค่นั้นแหละ ตลาดห้วยโก๋น ตลาดไทยลาวอะไรประมาณนี้เนาะแต่มาดูแล้วว่าคนที่ขายก็คือคนไทยทั้งนั้นแหละคนสปป.นะเพิ่นมาซื้อเนาะ ส่วนมากเขาจะเอาของป่ามาขายแต่ไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ของป่า หา ข้าวออกไม่ได้หรอก อุ้ยตายแล้วรถมา เนี่ย นี่ก็เห็นไหม นี่ก็ของไทยทั้งนั้นแหละ แต่สป.เพิ่นก็มาซื้อเนาะ มาซื้อไปขายบ้านเพิ่นเนาะ อันนี้ตัวอย่างก้อนนี่นะ แมงอ้นเนาะ ตัวตะแดงนั่นล่ะ
นี่โล400
โล400อันนั้นเนาะอันนั้นหมูป่า
นี่เม็ด
อ๋อเม่น
นี่450
โอ้นั่นเม่นเม่นเม่น มีขนด้วยแหละ
สดสด
สัตว์ป่า สดสด เม่น ขนเม่นก็ขายต้องหากแล้วนะ
มัด20 บาท
มันละ20 บาทบ่ นี่ใครเคยเห็นเม่นไหมนะจางบอยเห็นเคยเห็นเม่นมาพอเด้อ ทางนี้เขาก็มีอันนั้นอันอย่างนอ อันนกอันนั้นนกกะอันนี้เหรอ
นี่เม่น
อันนี้ก็เม่นเหมือนกัน
นี่ปูเม่น
ปูเม่น อันนี้ต้องหมูปูจายพวกน่ะบนชอบกินเนาะ แต่ว่าใครกล้ากินมันมีปูเม่นตัวโอ้เม่นเนี่ยเขาก็มีฟันด้วยเนาะ
มาไว้
เอออันนี้พุงเม่นเขาเรียกพุงเม่น เนื้อ อันนั้นหั่นแล้วมันยังไม่ได้หั่นนะคะ
ไม่ว่าชื่อเมน
อืม เอาโลตัวเด็กก็
500
500นี่ของจากบ้านเขามาเนาะอันนี้ไม้อะไรนะไม้เกี้ยเนาะ หรือไม้จุไฟนั่นแหละไม้เกี้ยไม้หลอกไฟไม้จ้าเอ๋ไฟนั่นแหละ <laughs>
ถุงละ20 บาท
อันนี้โลละ500นะคะแมงแม้นะคะ ถ้าคนเหนือเขา รถด่วนขบวนสุดท้ายนะคะโอ้
บ่ได้เจ้า
อันนี้มาจาก อัน คิงมหันมีเนาะ ที่เป็นจังโอ้เดี๋ยวนี้ เนี่ยก็จะเป็นตลาดแบบนี้นะคะ
เขาเลิกกับ
เออ ฝนตกเนาะ นึกว่าซื้อของไปขายบอกกะ นึกว่าซื้อของลูกบ้านเฮาไปขายสปปบอกกะ
มีผู้ซื้อก็ซื้อ
อ๋อ นี่นะ แม่ค้านี่ก็สวยนะเนี่ย เขาเพิ่นมาจากสปปเนาะ ขอบคุณเลยนะ